นะ ชมแล้วชม ถือว่าโดนจับ สวัสดีครับชาว YouTube ครับวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าน้องหมาเนี่ยก่อนอายุ3เดือนนะครับที่ยังไม่ถึงวัยที่จะต้องเดิน Leader Walk นะครับ Leader Walk เนี่ยแนะนำว่าให้ลูกหมาเนี่ยครับเกิดอายุ 3 เดือนขึ้นมาก่อนนะครับสภาวะหรือเวลาครับที่เขาจะคิดตามรู้สึกถึงความแข็งแรงและชี้นำเขาได้นะครับก่อน 3 เดือนนะครับไม่ควรเดิน Leader Walk นะครับตัวไหนทำได้ก็ถือเป็นเรื่องดีครับแต่แค่บอกว่าควรจะก่อน 3 เดือนนะครับแล้วก่อน 3 เดือนเราทำอะไรได้บ้างง่ายๆครับในการชี้นำจังหวะโดยใช้อาหารครับอาหารที่ว่านี้ก็คืออาหารที่เขาทานทุกมื้อเนี่ยแหละครับลูกสุนัขที่เด็กเกินไปนะครับอย่าเพิ่งให้ขนมสุนัขนะครับเพื่อเรากันว่าท้องเสียหรือว่าไม่ยอมกินอาหารเม็ดของเขานะครับให้เราใช้อาหารเม็ดเป็นตัวล่อครับสิ่งที่เราทำวันนี้คือเราจะสอนให้เจ้าของครับรู้จักวิธีการชี้นำโดยใช้ reward ครับ reward คือของรางวัลนั่นเองของรางวัลก็คือสิ่งที่เขาต้องทำทำแล้วเขาจะได้และเขาก็อยากจะทำง่ายไหมครับตรงๆเลยครับทำแล้วได้ได้แล้วทำแต่คราวนี้ไอ้แค่ทำแล้วได้แล้วได้แล้วทำเนี่ยครับมันต้องมีจังหวะที่ชัดเจนนะครับ การลงจังหวะแต่ละตัวเนี่ยของสุนัขแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเหลื่อมล้ำเป็นเรื่องของวิต่อวิเลยครับสิ่งที่เราจะดูวันนี้สำหรับน้องคอกี้ตัวนี้นะครับเราจะให้ดูเรื่องของจังหวะของน้องตัวนี้นะครับลูกสุนัขทุกตัวเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องดูจังหวะดีๆนะครับให้ชัดเจนให้คมนะครับสุนัขจะได้รู้สึกว่าคิดตามก่อนผมบอกเทคนิคง่ายๆสั้นๆครับเวลาที่เราจะให้ขนมเนี่ย เราควรจะชมก่อนไล่ขนมครับเป็นวิต่อวิ ไม่ใช่แบบชมแล้วปุ๊บแล้วให้ขนมเลยไม่ใช่งั้นครับน้องหมาจะจำว่าทุกคำชมควรจะมีของรางวัลครั้งต่อไปครับพอเราชมแล้วเราไม่มีของรางวัลเขาจะรู้สึกว่าเราโกหกเขาเพราะฉะนั้นคือผมแนะนำว่าให้ชมเพื่อให้เป็นจุดที่บอกว่าโอเคมาถูกทางนะและขนมเนี่ยเป็นโบนัสครับเราจะสอนเจ้าน้องหมายังไงให้เกิดการชี้นำโดยเจ้าของเป็นคนชี้นำครับให้น้องหมารู้สึก follow ตามจนชินครับไปดูกันดีกว่า
เขาฉี่อะไรเงี้ยค่ะแต่ยังไม่สำเร็จไม่
ได้ไหม
พี่เขาด้วยว่าเวลาเดินแล้วมันชอบงับขางับขา
ครับ เดี๋ยววันนี้สอนหมดเลยครับเคลียร์หมดเลยครับ
ควรจะทำยังไง
ได้เลยครับอะไรบ้าง มันก็ถือว่าน้อยนะ นี่สองเดือน2 เดือน
2 เดือน 2
2 อาทิตย์
ประมาณ 2 เดือน1 อาทิตย์ค่ะ
เอาใหม่นะเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูว่าเวลาเราเรียกออกมาชมอะแล้วมันไปไหมถ้ามุดมันไปโดยที่เข้าบริเวณห้องครับโดยที่เราไม่ได้อนุญาตอะให้เราเรียกออกมาทันทีนะ
โอ้
ให้มันรอให้มัน เดินเข้าไปนะ เนี่ยมันจะเดินตามถูกไหมไอ้อย่างเงี้ยไม่โอเค
อันนี้ไม่โอเค
อ่ะเดินออกมาก่อน คือเจ้าของเดินมาก่อนเรียกเชลล็อกมา
เชลล็อกเอามาเชลล็อก เชลล็อกเอามา
รอบนี้มาไหมขอเม็ดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทานขนมคือทานอาหารแทน
ค่ะใช่ค่ะ
เหมือน
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้นะเพราะอะไรรู้ป่ะจังหวะคือมันได้ยินเสียงแล้วแม่งออกมาเองอ่ะการชี้นำเราไม่มีนึกออกปะแต่เราจับอาหารไว้จับอาหารไว้เอาไว้ขอ3เม็ดขอ3เม็ดเดี๋ยวผมจะเริ่มลองทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสแต่น้องหมานะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศนะ
โอเค ได้ค่ะ
ไหนนะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปในโซนของห้องนิดนึงใช่ไหมครับแล้วลองเรียกเชอร์ล็อกตามเข้าไปถ้าเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยให้อาหารเม็ดหนึ่ง
ให้เม็ดหนึ่ง
ให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
คือผมอยู่ในห้องก่อนแล้วก็ค่อยเรียกมันมา
ใช่ใช่ใช่ ผมอยากให้เจ้าของรู้จังหวะ1และ2ก่อน
เชลล็อกมาเร็ว เชลล็อก มาเร็ว
แล้วรอมันนั่งรอมันนั่งหรือมันหยุดอยู่ก่อนลองสั่งนั่งได้ไหม
นั่ง
ได้ไหม
นั่ง
ให้เลยเก่งมาก
เก่งมาก
ใจเย็นๆนะผมอยากให้พูดคำว่าเก่งมากก่อนแล้วขนมค่อยตามอย่าให้พร้อมกัน โอเคไหม
ได้ครับผม
คุณเจ้าของมานิดนึงครับ อันนี้แม่งติดละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้คือรู้มาก แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือมันดู active ดี
อืม
มันดูโอเคดีถูกไหมแต่จังหวะหนึ่งมันไม่เกิดจากเราคราวนี้ถามว่าทำไมเราต้อง เรื่องเยอะกับสุนัขขนาดนี้ เพราะว่าเราอยากจะให้เขารู้สึกว่าถ้ามีจังหวะหนึ่งเนี่ยเขาควรทำตามคราวนี้เจ้าของลองสั่งนั่งดูสติปัญญาเขาเฉยๆอ่ะมาเลยครับ
อันนี้ของผมกันนะ
อ่ะเอาใช่ใช่เอาทีละคน
ค่ะวิ่งไปละ
เรียกเลยเรียกเลยเรียกกลับมา
เสร็จแล้วมานี่เร็ว
เราอยู่ตรงเนี้ยเราเรียกดู
เสร็จแล้วเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเลย
เร็วมานี่มา
อันนี้ลังเลเห็นไหมจังหวะ1และ2เห็นไหมค่อยๆมา
เสร็จแล้วมา
เสียงสูงขึ้นวันนี้ได้ไหม
เสร็จแล้วมาเร็วเสร็จแล้ว
ดูหูนะครับหูสามเหลี่ยมเห็นไหม
เสร็จแล้วมาเร็วเสร็จแล้ว
อีก
เสร็จแล้วมาเร็วมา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 
ดีครับสั่งนั่ง
นั่ง
เก่งมาก
นั่งเก่งมาก
และผมถูก
เก่งมาก
ใช่
ดมแล้วก็เข้ามา
ลองเรียกเรื่องนี้เรื่องตรงเนี้ยอยากรู้มันจะวิ่งมาไหม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมานี่มา
เหมือนเดิมนะเอาให้ถึงก่อน
เสร็จแล้วมานี่มา
แล้วก็ถ้าจะบิ้วเขาอะครับให้เขาสนใจเรามากกว่าสิ่งแวดล้อมอะเรียกเสียงสูงเท่าที่ไหวเชอร์ล็อกอะไรเงี้ยใช่เป็นเสียงที่ unique ประหลาด
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมานี่มา เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมานี่มา
ใกล้ๆและสั่งนั่งเหมือนเดิมนะจังหวะเดิมค่อยๆใส่
เสร็จแล้วมานี่มา อีกนิดอีกนิดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วมานี่
มันคิดมันลังเลนะเห็นไหม
เสร็จแล้วมานี่
อันนี้อย่าให้นะอันนี้เหมือนกับวางจังหวะกันคราวนี้ผมอยากให้คุณเจ้าของนะครับนั่งยองๆนิดนึงให้ตัวเล็กลงแล้วเรียกมันเชอร์ล็อก
เสร็จแล้ว
แล้วสั่งนั่ง
นั่ง นั่ง
ชม
เก่งมาก
แล้วให้ขนม ถูก แต่สิ่งนี้เราเห็นอะไรบ้างหู ไม่โอเคคำว่าหูไม่โอเคคือหูสามเหลี่ยม
ไม่โอเคใช่ไหม
ไม่โอเค
ผมเห็นมันสามเหลี่ยมตลอดเลยนะ
สามเหลี่ยมคือความ confidence ของมันถ้าผมลองนะเอาตัวผมลองนะ
ใช่ครับผม
ชล็อก นั่ง
คือเราจำเป็นที่จะต้องแบบถือโชว์ไหมไม่จำเป็น
โชว์ไหมไม่ ที่ตอนแรกผมก็ยังไม่ถือเพราะว่าเจ้าของสั่งได้สั่งให้ผมดูแล้วก่อนที่ผมบันทึกถูกไหมแต่ตอนนี้ผมแค่เช็คว่าถ้าผมกระตุ้นให้เขาเห็นนะเขาจะเป็นยังไง
อ่าใช่
อันนี้เป็นคนที่สามที่ให้ละ
อืม
ให้อาหาร
อันนี้ไอ้อย่างนี้ก็ห้ามให้นะเพราะรู้มากนั่งเอง
เอามันรู้มากอ่ะ
อืม
เรายังไม่สั่ง
ใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกครับว่าต่อให้เขาดูรู้มากดูฉลาดนะครับเราคุมจังหวะแรกให้ดีจะล็อกไหม นั่ง เก่งมาก เห็นหูรู้ไหม
อ่า
แล้วเวลาทำนะครับ สมมติเราต้องการท่านั่งก่อนสมมติเขานั่งอยู่อ่ะเราสามารถเบิ้ลได้เลยนะเพื่อ make sure ว่านี่คือท่านั่ง ชะล็อกไหม นั่ง เก่งมาก เห็นไหมหูจะค่อยๆรู้ นั่ง เก่งมาก เหมือนเราให้เขา make sure เขาว่าไอ้ท่าเนี่ยคือเรียกนั่งจริงๆนะเพื่อให้เขาโปรขึ้น แต่สมมุติว่าเราจะเล่นกับเขาอีก นั่ง เก่งมาก เห็นไหมครับหูมันจะมีการลูบ สมมุติเราจะเล่นกับเขาเราก็เปลี่ยนที่ชะล็อกมา นั่ง เก่งมากแล้วก็เวลาเขาเปลี่ยนที่ครับแล้วเขานั่งก่อนอ่ะห้ามชม มันชิงจังหวะกันเอาให้ชัวร์
อ่า
สมมติเราจะเพิ่มต่อนะ อย่างเงี้ยอย่างนี้คือเขาจังหวะหนึ่งนะเร่งผมเอาสิต่อสิ อย่างเงี้ยปุ๊บเราจะดีดตัวเขาออก
อ่า
อย่างนี้นั่งเราไม่เอาเราจะลองเปลี่ยนนะ ยืน เก่งมาก
อ่า
เราเพิ่ม layer เข้าไปนะครับ จะล็อก นั่ง เก่งมากๆเลย เนี่ยเวลาสอนหมาค่อยๆใจเย็นๆอย่าไปคิดว่าโอ้นั่งคือได้ไม่ได้เราต้องแบ่ง layer ให้สวย ยืน เก่งมากจะเห็นว่าผมพูดยืนก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในท่ายืน อย่าไปพูดนำยืนยืนยืนอย่างเงี้ยมันจะเริ่มจำคำไม่ได้ เอาให้ชัวร์ครับ ยืนเก่งมาก ชะล็อกนั่งเก่งมาก ยืน ยืนเก่งมาก ชะล็อกนั่ง นั่งกันเร็วอึ๊บ สู้ป๊าป๊าไม่ได้สนใจป๊าป๊าไปแล้ว นั่ง อันนี้คือเราก็จะพูดถึงนะครับว่าสมมติว่าอย่างเงี้ยมันแค่ว่ามี eye contact กับป๊าป๊ามากกว่าแสดงว่าอย่างน้อยดีนะดีตรงไหนรู้ไหมแสดงว่าเขาอะชอบป๊าป๊ามากกว่าผม
ใช่
อันนี้ซึ่งเราโอเคนะเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามครับเราวัดจากสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น ยืนเก่งมาก นั่ง เห็นไหมพอนั่งปุ๊บมันจะเริ่มปุ๊บปั๊บเราก็จะวนอยู่แค่นี้นะเมื่อกี้ผมหยิบมา10กว่าเมตรหมดตรงนี้ปุ๊บเราจะเบรกกัน10นาทีแล้วเราจะให้เจ้าของทำบ้างโอเคไหมนั่ง เก่งมากมาก ยืน ยืนมายืน ฮึบ ยืน เก่งมากแล้วตอนเราหมดครับเราลูบหัวเขาหน่อย อย่าจบด้วยขนมจบด้วยมือ เดี๋ยวเราจะเบรกกัน10นาทีนะครับเลยเพราะว่าถ้ารู้ว่ามันได้ชอบอาหารมากครับเวลาคุณพ่อเดินอย่างเงี้ย มันต้องเดินไปคุณพ่อแต่ที่จะเห็นว่าแบบ เฮ้ยป้ามาเว้ยป้ามาเว้ยแต่มันยังอยู่ที่เดิม ดันเอา ดันแรงหน่อยจะเห็นว่าพอมันผลักมากๆปุ๊บมันจะงับดันเลยดัน
กัดมือ
อันนั้นคือสู้
อืม
แต่ถ้ารู้ว่าเราผลัก 3-4 รอบอะครับแล้วมีจังหวะเบรกอะผลักอีกเห็นปะนี่อากาศลองของโฉบให้ดู
โชว์ให้ดู
โฉบให้ดูแต่ฉันไปอันนี้มา เวลาผลักอะเดี๋ยวผมผลักให้ดูดีกว่า
โอเค
ไอ้ช้อนท้องอย่างเงี้ยมันเหมือนฉกเลยอะคนผลักแล้วผลักออกอย่างเงี้ยครับผลักเลยอะ Come on เก่งมากนั่งก่อนนั่ง นั่งครับ นั่ง ลังเลก็ลังเล เก่งมาก เห็นนะพอผมเอามือแตะปุ๊บมันเริ่มลองทวงเพราะมันถอย ในหนมงัว จังหวะเราต้องสำคัญ
เข้ากรง เข้าบ้าน
ปิดประตูปิดประตู
จริงอ่ะได้
แล้วชมเก่งมากจับหัว
เก่งมา
ขนมหนึ่งชิ้น
ก งั้นเดี๋ยววันเดียวเอาแค่เดี๋ยววันเดียวเนี่ยกัดกัด
ให้หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นอ่ะให้เองให้เองคนสั่งต้องให้โอเค ไม่ทันแล้วคราวนี้มันมีอีกเรื่องนึงนะเวลาให้อะครับพยายามให้อย่าหลุดมือ
อืม
มันเราต้องการ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าหลุดมือปุ๊บมันจะกลายเป็นรู้สึกว่าแบบเก็บของที่ตามพื้นได้ใช่
เราอ่อนแอ
เดี๋ยวให้เขาฉี่กันปะ
จะเล่ามา
เขาต้องฉี่ไหม
อยากให้เขาฉี่ตรงเนี้ยค่ะแต่เขาจะชอบฉี่ตรง
ถ้างั้นก็พาเขาขึ้นเนี่ยครับเอาหมดคือที่เอาขนมล่อเลย แล้วพอเขายืนอ่ะแล้วก็ชมเขาเก่งมาก เนี่ยให้หนมเนี่ยเจ้าของเป็นคนให้พอขึ้นมาปุ๊บชมเขาเก่งมาก
เป็นยังไงครับ
ก็คือค่อยๆแล้วเก่งมาก
เข้าน้ำ เก่งมาก
พอมาอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งใช่ไหมมันก็จะ แบบเหมือนงงว่าตัวเองไปทำอะไรตรงเนี้ยแล้วก็จะลงไปอ่ะ
มันงงใช่แต่เรารอจังหวะที่มันฉี่อ่ะชมปิดประตูนะเรียกเข้าไปปิดประตูชมแล้วให้ขนมแล้ว
เข้าบ้าน
ปิดกรงแล้วชม เก่งมาก
เก่งมาก
ขนมให้เชอร์ล็อกหนึ่งอันโอเค
เก่งมาก
รอ5 วินะ
เมื่อกี้แค่ทำเป็นตก
แล้วเราเรียกเปิดประตูเรียกเชอร์ล็อกมา
อ๋อแต่เปิดประตูนี้หนูจะสั่งให้เขาคอย
แล้วงั้นเราคอยก่อนงั้นเราเอาทำ pattern เราเลย
อ่าได้ค่ะ คอย
ได้เรียกมาเลยครับ
คอย
ไม่ต้องนาน
โอเค
น่ะ
เก่งมาก
เหมือนมันรู้มากครับว่าแบบเอ้ยถ้าแบบทำก็คือได้นะแต่เนี้ยถ้ามันอย่างเงี้ยเห็นว่ามันจะหลับเห็นไหม ค่อยๆรีรีอย่างเงี้ยผมถือว่าโดนจุ นะหลับเฉย